รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถคันนี้ที่เราคัดสรรมานำเสนอนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถที่เจ้าของขายเองนะคะ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยค่ะทุกท่านได้แต่บรรยายตามรูปเลยนะคะ ถ้าหากผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วย แต่เพื่อความชัดเจนโทรดีกว่าค่ะ มีเบอร์ติดต่อใส่ให้ใต้คลิปนะคะ รถยนต์ nissan almera ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท Almera เป็นรถที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะคะ และเครื่องยนต์ก็ประหยัดมากๆเลยค่ะ ประหยัดทุกการเดินทางเลยทีเดียว กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในสภาพดีค่ะ เบาะสวยไม่ขาดนะคะ ยังดีอยู่ค่ะทุกท่าน ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันเลยนะคะ เลขไมล์ สองแสน โลค่ะ โดยประมาณนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อนัดดูรถกันได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นรถที่เจ้าของขายเองค่ะ นัดหมายดูรถด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดก็เพียงแนะนำให้ชมได้เท่านั้นนะคะ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ